อย่ารอจนแก่แล้วค่อยไปเที่ยว เพราะจะได้แค่เดินไปเยี่ยวแล้วกลับมานั่งรถ ก่อนวัยหกสิบจะมาถึง อยากไปเที่ยวไหนให้รีบไป เดี๋ยวจะเสียดายตอนแก่ คนเราบางครั้งที่เห็นไปเที่ยวบ่อยๆ ก็ไม่ได้มีเงินเยอะ แค่คิดว่าตอนที่เราไปไหนมาไหนได้ ก็ควรรีบไป จะได้ไม่เสียดายทีหลัง ชีวิตของเราถ้าคิดว่าไม่มีเงินหรือไม่มีเวลา ตอนช่วงเรียนเราต่างก็บอกกันว่า มีเวลาแต่ไม่มีเงิน แต่ช่วงทำงานก็มักจะบอกกันว่า มีเงินแต่ไม่มีเวลา พอช่วงเวลาเลยผ่านไป สุดท้ายก็ไม่ได้ออกไปไหนแม้แต่ที่เดียว สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ควรรู้ไว้ว่าชีวิตคนเรามันสั้นจริงๆ ต้องการไปที่ไหนให้รีบไป ถ้ามัวแต่ลังเลใจ ตัวเลขอายุเพิ่มมากขึ้น ร่างกายจะไม่ไหว ก่อนอายุหกสิบ ลองไปเที่ยวกันบ้าง ก่อนที่จะเดินไม่ไหว ใจไม่สู้ ดูไม่เห็น เอ็นก็จะยึด กินแล้วจืด เหนื่อยแล้วหอบ ชอบรำคาญ ลูกหลานเบื่อ ไม่เหลือเพื่อนสักคน ลืมเลือนเลอะเทอะ ถ้าไม่ไปเที่ยวในตอนที่ยังไหว แก่มาจะเสียใจทีหลังไม่ได้แล้วนะ